ครับ กราบสวัสดีเอฟซีทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับ กับพบพ้อกันทุกมื้อครับ สำหรับเช้านี้ก็มีงัวมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง เป็นงัวส่งฟรี 200 กิโลเมตร แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ ไกลกว่า 200 กิโลเมตรก็ส่งเด้อครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลกันหลายก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มเด้อครับพี่น้องครับ ต้นคลิปนี้ผมสิเว้าเป็นราคายกเด้อครับพี่น้องครับ กล้าท้ากล้าการันตีเลยว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ ในชุดนี้มีสี่ตัวครับ เดี๋ยวผมสิอธิบายพอสังเขปครับ ที่เห็นยืนอยู่นี่เป็นงัวสาว อายุ 7 เดือนครับ งัวบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับ ส่วนทรงองค์เอวกะพอดูได้ครับ งัวบ่เคยผูก ผมก็ใส่เมาว่าหันครับพี่น้องครับ แต่ว่าเชื่องๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็ตัวผู้อายุ 4 เดือนบวก นี่ครับ นี่มันชัดๆ ครับ แล้วก็มีแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่ 130 บวกนี่ครับ ที่ว่าแม่หูบินนี่ครับ แม่ผสมได้ 28 มื้อนะครับ บ่ได้ประกันท้องให้นะครับ เอาไปลุ้นท้องเอาครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่บดครบเครื่อง แม่สดๆ เดี๋ยวพาเบิ่งลูกสาวเบิ่งครับ ย่างเบิ่งครับพี่น้องครับ เบ เบ ต้องเอิ้นเอาเลยครับพี่น้องครับ สดๆ บ่มันมี ลูกสาวอายุ 3 เดือนกว่า งามดีเลยครับ น้ำนมแม่ดีครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวหนังหนาๆ สำหรับราคาขายนะครับ งัวสี่ตัวนะครับพี่น้องครับ ซื้อได้ให้ซื้อ ซื้อบ่ได้บอกผ่านเลยครับ กับราคานี่ครับ เอาแค่ 28,000 บาทพอครับพี่น้องครับ เป็นงัวแดงทั้งสี่ตัวครับพี่น้องครับ ผู้ใดหาเลี้ยงนี่บ่ผิดหวังแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ 28,000 ได้งัวสี่ตัวครับพี่น้องครับ บัดนี้ถ้าว่าเลี้ยงแยกเด้อครับพี่น้องครับ งัวสาวตัวนี้ผมจับคู่ให้กับตัวผู้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวยืนอยู่นี่แหละครับ นี่ครับ กับตัวผู้ตัวนี้ครับ เอาไปในราคาแค่ 13,000 บาทครับ ถ้าแยกครับพี่น้องครับ บริการส่งฟรีให้เช่นกัน ถ้าแม่ลูกเอาไป 19,000 บาทครับ แต่ว่าถ้ายกแค่ 28,000 บาทครับ ฟังบ่ผิดครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางคอกก็เช่นเดิม อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกัน อย่าโทรความสะใจครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จั่งโทรมา บ่มักก็แชร์บอกผ่านครับ เฮาขายได้ราคานี้ครับ ผู้ใดว่าแพงก็บอกผ่านครับ กับงัวสี่ตัว ตัวแม่สาม ตัวผู้หนึ่งนี่ ราคาแค่ 28,000 แล้วก็บริการส่งฟรีอีก 200 กิโลเมตร เก็บเงินปลายทางพร้อมครับพี่น้องครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบด้วยครับ ราคานี้ครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบ เห็นคลิปแล้วโทรมาได้เลยครับพี่น้องครับ ครับ เบิ่งชัดๆ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ